สวัสดีค่ะ ช่องคุณครูนอกโรงเรียน ผืนดินกับผืนป่านะคะ วันนี้นี่จะมาพาทำส้มตำกินเอง ซึ่งวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราก็จะปลูกขึ้นมาเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ พวกกระถินอยู่ที่รั้วข้างบ้าน แล้วก็ชะอมอยู่ที่หลังบ้านเรานะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปหาเก็บวัตถุดิบก่อนที่จะมาทำส้มตำกินเองนะคะ สำหรับผักกินกับส้มตำนะคะ อีแม่ก็มา เก็บ ชะอมหลังบ้านตัวเองหรือผักขานะคะ ผักขาบ้านเราไปกินกันแซ่บๆสดๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชะอมสดๆจากต้น ปลอดสารพิษของอีแม่เอง บรรยากาศหลังบ้านอีแม่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไปทานกับส้มตำกันค่ะ หลังบ้านมีผืนดินกับน้องผืนป่านะคะ เนี่ย ก็จะมีต้น แคบ้าน ต้นหมากกระทกรกหรือว่าเสาวรสนะคะ ดอกเต็มเลยค่ะ ดูดิ แล้วก็จะมีต้นมะละกอ เราก็เลยจะมาตำมะละกอสดๆจากต้นกันค่ะ เราจะมาทำตำมะละกอสดๆจากต้นกันนะคะ วันหยุด ไปดูกันเลยค่ะ เราจะทำการปอกมะละกอนะคะ ปอกแบบ ฝรั่งค่ะ เอามีดเข้าหาตัวเอง <laughs> ดูสิคะ ได้มะละกอสดๆมานะคะกำลังจะสับ ยำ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 ปอกปะยาปอกปอก ยำพะพยาปอกปอก จะเป็นเส้นฝอยๆมันจะได้เข้าเครื่องแบบนัวๆค่ะ เป็นการสับเหมือนฝรั่งอีกแล้วนะคะ เอามีดเข้าหาตัวเอง มะละกอสดจากต้น เราจะสับมะละกอแบบ2ชนิดนะคะ มีการสับโดย มีดปอกเปลือก แล้วก็สับโดย มีดสับ เส้นก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เส้นเล็กๆ ยำๆ เวลา ตำเราจะได้โคเลโคเล เข้าน้ำเข้าเนื้อนัวๆค่ะสำหรับเส้นมะละกอก็สับเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นของผู้ใหญ่ค่ะ ก็จะมีเราเตรียมวัตถุดิบไว้แล้ว ก็จะมีมะเขือเทศ มะกอก แล้วก็มะนาว แล้วก็พริกนะคะ ซึ่งเราก็มะกอกนี่เราจะเก็บไว้ในช่องฟรีซตอนที่มีฤดูกาล ของมะกอกนา ส่วนจานนี้นี่ก็จะเป็นของน้องผืนป่านะคะ เพราะว่าเขาจะกินแบบไม่เผ็ด คือเราก็จะขยำขยำน้ำปลา น้ำปลาร้ามะนาว น้ำตาลใส่ให้นิดๆนะคะ เด็กๆชอบกินค่ะ เราก็จะเริ่มโคลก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 พริกแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ ขั้นตอนในการตำบ้านๆ ใส่ปลาร้าลงไปนะคะ ปลาร้าเชฟไพฑูรย์ต้องเข้าแล้วล่ะ งานนี้นี่อีแม่ว่า ฝูงบินต่ำกำลังมาค่ะ อันนี้เป็นครัวหลังบ้านบ้านๆเราค่ะ น้ำตาลหน่อยนึง น้ำปลาหน่อยนึง
บางรุ่นก็อยากกินเอง
อายิโนโมโตะผลิตจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติ มะเขือเทศ หรือมะเขือเลน
นี่คือว่ากินข้าวสิ
ว้าย มะกอก แช่ฟรีซของเรา ใส่ไปหน่อยนึง ใส่มะนาวหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวมันเปรี้ยวเยอะ แล้วก็ทำการโคเลเครื่องแล้วนะคะ โคเล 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 ใส่เส้นแล้วค่ะ วันนี้นี่ เส้นก็จะเยอะหน่อยๆ โคเล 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 ค่ะท่านผู้ชม ชิมดีคะ
บ่มีความนัวอิหยังเลย อยู่ซื่อ
ไม่มีความนัว
เอาปรุงซะแม่
เส้นมะละกอกรอบมากเลยค่ะ ขอเติมความนัวก่อน ทำการโคเลยั่ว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 ใหม่แล้วค่ะ ปะเปียป๊อกป๊อกปะเปียป๊อกป๊อก ชิมแล้วนะคะ นัวแล้วค่ะ โอเคแล้ว ทานแล้วค่ะท่านผู้ชม ฝูงบินต่ำกำลังมาค่ะ หน้าร้อน ฝูงบินต่ำจะเยอะหน่อย วันนี้นี่เราใช้ปลาร้าเชฟไพฑูรย์นะคะ ไม่ใช่ปลาร้าต้มสุกที่เราทำเองเหมือนตำมะยม มันจะออกความนัว สำหรับของน้องป่านะคะ อีแม่ก็จะทำใส่น้ำตาลหน่อยนึง บีบมะนาว เปรี้ยวนิดนึงค่ะ น้ำปลาทิพรส เอามืออีแม่นี่แหละขยำขยำนัวๆ อีแม่ล้างมือแล้วนะ น้องป่าเขาชอบกินแบบเนี้ย หวานเปรี้ยว นัวหน่อยนึง ส้มตำเด็กๆค่ะ ขยำขยำขยำ มีใครเคยทานบ้าง หรือมีใครทำให้ลูกๆที่บ้านทานบ้างคะแบบเนี้ย แซ่บอยู่นะ ไม่ต้องรสจัดมากนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ผักที่เราจะกินกับส้มตำของเราวันนี้นี่ก็จะมีชะอมที่เราไปเก็บมาตะกี้ เราก็จะมีใบบัวบก อยู่ที่ภาคอีสานเรียกว่าผักหนอก อยู่ที่ทุ่งนาเราเองนะคะ วันหลังจะพาไปเก็บ อันนี้จะเป็นของน้องผืนป่า วันนี้เราจะกินกับเส้นขนมจีนนะคะ อ๋อ ลืมถ่ายตัวนี้ค่ะ กระถินเมื่อกี้น่ะ ที่เราไปเก็บมาเอง ไปสอยมาเองจากต้นสดๆเลยนะคะ วันหยุดของอีแม่ช่วงสงกรานต์ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แฮปปี้สุดๆไปเลยค่ะ ค่ะเด็กผู้ชม เด็กสมบูรณ์ มากิน ใครมากินส้มตำไม่เผ็ดของเด็กนะคะ แน่ อีแม่ก็จะมีหมูยอทอดกับปลากรอบให้เขาค่ะ อร่อยไหมลูก ชอบใช่ไหม เขาชอบค่ะ เขาเพิ่งตื่น เด็กอนุบาล3 ตื่นขึ้นมาก็ได้กินเลย อาหารตอนเที่ยง ใบบัวบกค่ะ ชะอมค่ะ
แต่ว่าตรงไหนเขาถึง
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใช่ไหมลูก Very good เด็กหิวข้าวแล้วค่ะ เดี๋ยวขอเขาทานข้าวก่อนนะคะ